สำหรับคุณที่ยิงแอด Facebook นะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปวิธีที่ทำให้การยิงแอด Facebook ของคุณเนี่ยแม่นมากขึ้น ดูวิดีโอตัวนี้จบคุณสามารถนำไปปรับใช้กับการยิงแอดของคุณได้ทันทีครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.co.th ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอของผมสักครั้งนะครับ งานของผมก็คือผมช่วยให้คุณประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ครับสำหรับคุณที่ทำธุรกิจออนไลน์ แล้วก็ยิงแอดบน Facebook อยู่ตอนนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปวิธีที่จะช่วยทำให้การยิงแอดแม่นมากขึ้น เพื่อช่วยคุณเพิ่มยอดขายสินค้าบน Facebook วิธีที่ผมจะเล่าให้คุณฟังในวิดีโอตัวนี้มาจากประสบการณ์ที่ผมใช้ในการยิงแอดให้กับลูกค้าของ SME JUMP นะครับ แล้วผมก็ค่อยๆสังเกตวิธีไหนมันทำแล้ว work ผมก็สรุปมาเป็นข้อๆสั้นๆ มาเล่าให้คุณฟังในวิดีโอตัวนี้ครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ข้อที่ 1 กลุ่มเป้าหมายคือหัวใจ คุณควรใช้เวลาในการสร้างกลุ่มเป้าหมายบน Facebook ให้มากๆนะครับ โดยควรสร้างกลุ่มเป้าหมายประมาณ 2-3 กลุ่มเป้าหมาย เพื่อใช้ในการยิงแอด และเพื่อที่จะสามารถเปรียบเทียบได้ว่ากลุ่มเป้าหมายอันไหนดีที่สุด วิธีการสร้างกลุ่มเป้าหมาย ผมอยากให้คุณเน้นไปที่ไลฟ์สไตล์ของลูกค้านะครับ คุณควรจะดูว่ากลุ่มลูกค้าของคุณเนี่ยมีพฤติกรรมอะไรบ้าง เช่นเขามีอาชีพอะไร เขาชอบใช้สินค้าแบรนด์ไหนยี่ห้อไหน เขาชอบทานอาหารอะไร อ่านหนังสือแนวไหน และนำสิ่งเหล่านั้นมาสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมาย เคล็ดลับในการสร้างกลุ่มเป้าหมาย ผมจะใช้วิธีจำกัดกลุ่มเป้าหมายให้แคบลงหรือที่ในหน้า Facebook ก็เรียกว่า narrow audience นะครับ เพื่อปรับแต่งให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันเฉพาะมากขึ้น เช่นถ้าคุณขายนาฬิกา ผมก็จะใส่คำว่านาฬิกาไว้ที่ narrow audience หรืออาจจะใช้คำว่านักช็อปที่มีส่วนร่วมหรือ engaged shopper อยู่ใน narrow audience ด้วย เพื่อเป็นการคัดกรองกลุ่มคนที่น่าจะมีความสนใจหรือมีพฤติกรรมที่น่าจะเป็นลูกค้าของคุณมากที่สุดครับ ข้อที่ 2 ค้นหากลุ่มเป้าหมายที่ดีที่สุด หลังจากที่คุณสร้างกลุ่มเป้าหมายมาแล้ว 2-3 กลุ่มเป้าหมายนะครับ ให้คุณทำการยิงแอดโดยใช้โครงสร้าง 1 แคมเปญภายใต้แคมเปญมี 2-3 ชุดโฆษณา ซึ่งแต่ละชุดโฆษณาก็คือกลุ่มเป้าหมายนั่นเอง และให้คุณเปิดสิ่งที่เรียกว่า CBO ที่ระดับแคมเปญนะครับ เพื่อจะใช้ AI ของ Facebook ในการส่งโฆษณาให้กับคุณ ซึ่งวิธีนี้ Facebook จะเลือกส่งโฆษณาให้กับกลุ่มเป้าหมายที่ได้ผลลัพธ์ดีที่สุด ซึ่งจะทำให้เราเห็นภาพว่ากลุ่มเป้าหมายที่คุณสร้างมา ตัวไหนทำเงินให้กับคุณตัวไหนไม่ค่อยดีกินเงินของคุณ โดยคุณสามารถที่จะดูผลลัพธ์ของการทำโฆษณา เช่นชุดโฆษณาตัวไหนได้จำนวนข้อความมากที่สุด ชุดโฆษณาตัวไหนต้นทุนต่อผลลัพธ์แพงที่สุดเป็นต้นครับ ข้อที่ 3 นะครับ ปรับแต่งโฆษณาตามผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ข้อนี้เป็นเคล็ดลับที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดในการยิงแอดให้ได้ผลเนี่ยจริงๆแล้วในความคิดผมนะครับไม่มีกลุ่มเป้าหมายไหนดีที่สุด แล้วก็ไม่มีแอดตัวไหนเนี่ยดีที่สุด แอดทุกตัวเนี่ยมีเวลาช่วงเวลาที่ดี แล้วก็มีช่วงเวลาที่มันไม่ดี ซึ่งผมกำลังจะบอกคุณว่าคุณต้องคอยดูผลลัพธ์ของการทำโฆษณา แล้วคอยปรับแต่งกลุ่มเป้าหมาย ปรับแต่งแอดของคุณอยู่เสมอ โดยปกติแล้วผมจะไปเข้าไปดูโฆษณาทุกๆ 7 วันเลยครับ เพื่อจะดูเทรนด์ของผลลัพธ์ของการทำโฆษณา เช่นดูว่าข้อความจำนวนข้อความมันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงภายใน 7 วัน หรือต้นทุนต่อผลลัพธ์มันแพงขึ้นไหมหรือมันลดลงแล้วภายใน 7 วันครับ ซึ่งถ้าผมเห็นชุดโฆษณาหรือกลุ่มเป้าหมายตัวไหนมันไม่ดีเนี่ย ผมก็อาจจะปิดชุดโฆษณาตัวนั้น แล้วก็คิดกลุ่มเป้าหมายใหม่ สร้างชุดโฆษณาตัวใหม่ใส่เข้าไปในแคมเปญเพื่อจะทดสอบกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆอยู่เสมอ หรือกลับกันนะครับ ถ้าผมพบว่าแอดตัวไหนมันดีเนี่ย ผมจะลองเข้าไปดูแล้วพยายามจะค้นหาเหตุผลว่าแอดที่ดีมันดีเพราะอะไร มันอาจจะเป็นเพราะรูปภาพที่ใช้ อาจจะเป็นเพราะ Key Message ที่ใช้อยู่บนโพสต์ก็ได้ แล้วผมจะพยายามทำแอดใหม่เพิ่มเข้าไป โดยดึงส่วนดีของแอดที่ดีตัวนั้นมาปรับปรุงพัฒนาเพิ่มขึ้น แล้วก็สร้างแอดตัวใหม่ใส่เข้าไปในแคมเปญเพื่อจะไปต่อสู้กับแอดที่ดีอยู่แล้วครับ ผมก็ทำประมาณนี้ครับ ผมอาจจะพูดไม่ได้ละเอียดในวิดีโอนะครับ แต่หวังว่าคุณพอจะเห็นไอเดียที่ผมทำในการปรับแต่งกลุ่มเป้าหมาย ผมจะทำแบบนี้ตลอดเลยครับ ไม่มีวันหยุดครับ ตราบใดที่แคมเปญยังรันอยู่การปรับแต่งโฆษณาก็ต้องทำอยู่อย่างสม่ำเสมอ ข้อที่ 4 ยิงแอดรูปแบบอื่นๆ เสริมเพิ่มเติมครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการยิงแอด Facebook ของคุณนะครับ การยิงแอดรูปแบบอื่นๆ เสริมเข้าไปก็อาจจะเป็นวิธีที่จะช่วยทำให้แอดตัวที่คุณยิงอยู่ดีขึ้นก็ได้ เหตุผลก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่ลูกค้าเขาจะตัดสินใจซื้อสินค้าเนี่ยลูกค้าเข้าไปดูข้อมูลสินค้าหลากหลายแหล่งข้อมูลครับ เช่นเข้าไปใน Google Search Search หาข้อมูลสินค้า ดูรีวิวจากวิดีโอ YouTube หรือไปอ่านกระทู้ในพันทิป ดังนั้นเพื่อเพิ่ม Touch Point ที่จะทำให้คุณเข้าถึงลูกค้าเนี่ยคุณอาจจะเลือกทำโฆษณารูปแบบอื่นๆ เสริมเข้าไปครับ เช่นถ้าคุณยิงแอด Facebook แบบข้อความอยู่แล้วเนี่ยอาจจะทำโฆษณา Google Search ในบาง keyword ที่เกี่ยวข้องกับสินค้าของคุณที่คุณโปรโมทอยู่เสริมเข้าไป หรือนอกจากการยิงแอด Facebook แบบข้อความเนี่ยคุณอาจจะสร้างอีกหนึ่งแคมเปญใน Facebook และยิงแอดแบบการมีส่วนร่วม หรือแบบการรับชมวิดีโอเสริมเข้าไปครับ เพื่อจะเพิ่มการเข้าถึงกลุ่มคนจำนวนมากๆ เราหวังว่าเพื่อให้เขาเห็นแอดตัวหลักของเราในที่เราแสดงซ้ำไปเนี่ยจะช่วยทำให้ลูกค้าเนี่ยมีโอกาสตัดสินใจซื้อสินค้ากับคุณได้มากขึ้น ข้อสุดท้ายนะครับผมขอเสริมแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยคุณควรจะสร้างช่องทางการทำการตลาดของคุณการตลาดออนไลน์นะครับให้มันหลากหลาย อย่ายึดติดอยู่บน Facebook เพียงอย่างเดียวครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยคุณควรจะมีเว็บไซต์ คุณควรจะมี Line OA มี Channel อยู่บน YouTube หรืออาจจะมีบัญชี TikTok แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ เพื่อจะทำให้คุณมีทางเลือกอื่น ๆ ในการเข้าถึงกลุ่มลูกค้า และทางเลือกในการที่จะยิงแอดที่มันหลากหลายมากขึ้นครับ เหตุผลที่ผมแนะนำคุณอย่างนี้ก็เพราะว่าพฤติกรรมของลูกค้าจะมันเปลี่ยนไปตลอดเวลาครับ ลูกค้าอาจจะใช้เวลาบน Facebook น้อยลง แล้วก็อาจจะไม่อยู่บน Facebook อย่างเดียว หรือในอนาคตลูกค้าอาจจะไปเล่นแพลตฟอร์มอื่น ๆ ดังนั้นเพื่อลดความเสี่ยงในเชิงธุรกิจของคุณ ผมแนะนำให้คุณค่อยๆ สร้างช่องทางอื่น ๆ เพิ่มมากขึ้นเพื่อจะลดความเสี่ยง แล้วก็เป็นการเพิ่มการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณ การที่คุณมีช่องทางหลาย ๆ ช่องทางเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยมีลูกเล่นหลากหลายในการยิงแอดเพิ่มมากขึ้นนะครับ ขอบคุณครับที่ชมวิดีโอของผม หวังว่าวิดีโอตัวนี้จะช่วยทำให้คุณมีไอเดียอะไรบางอย่างในการปรับการยิงแอดของคุณนะครับ ถ้าคุณสนใจเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ คุณสามารถกดปุ่ม subscribe หรือปุ่มติดตามด้านล่างของวิดีโอ YouTube ตัวนี้ครับ หรือคุณเข้าไปใน Facebook Fanpage ของ SME Jump แล้วกดไลค์ได้เลยครับ ผมจะทำวิดีโอแบบนี้แล้วก็ส่งมาให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.co.th แล้วพบกันใหม่ครับ